วันนี้เราจะมาเล่น Roblox ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน map AnimeClicker ในด่าน My Hero Academia กันนะครับไหนมาดูซิอัปเกรดทุกอย่างครบหรือยังอ้าวอัปเกรดหมดแล้วนะในด่านที่แล้วโอเคมาลองทดสอบพลังกันหน่อยดูซิว่าจะสู้ไอ้ One for All ได้หรือเปล่านี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โห damage กระจอกมากตรงนี้ก็อัปเกรดหมดแล้วนี่นะอืมอาจจะเหลือแต่การสุ่มกาชาเท่านั้นแหละที่จะเพิ่มพลังของเราได้มาลองสุ่มดูสักหน่อยมาถึงได้ kisishima เรดไลออโตโปของผมเองไอตัวที่มันทำตัวแข็งได้นะมันถามผมเลย
もっとレッドライオットアンブレイカブル。
ไหนมาลองดูคะแนนหน่อยดิโอ้ยกากกว่าตัวด่านเก่าอีกโอ้ยสุ่มต่อดีกว่าได้ตัวอะไรเออเหอไอ้ kaminari
差別光電ひゃくさんじゅうまんボルト。
相性もあるからな。そんな中でうまく立ち回れればまだよかった。
ไอ้นี่ที่มันใช้สายฟ้าแล้วมันเออดีนะโคตรตลกเลยตัวเนี้ยตัวตบมุกประจำเรื่องโอ้โหเปิดตัวต่อมาได้ kisishima สี่ดาวไหนลองดูคะแนนสิสี่ดาวมันจะแรงสักขนาดไหนก็ยังกากอยู่ดีมาเปิดต่อไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็ยังได้ตัวซ้ำอยู่ดีนะโอ้โห kisishima กับไอ้ kaminari วนไปวนมาในที่สุดผมก็ได้ todoroki
俺だってヒーローに。
ไอตัวนี้นะมันน่าหมั่นไส้ที่สุดในเรื่องเลยนะมันน่าหมั่นไส้มากๆเลยเพราะทำไมน่ะเหรอแม่งมีแต่คนชอบยังไงล่ะสาวชอบเยอะมากเรียกได้ว่าเป็นสามีแห่งชาติเลยก็ได้นะผมเลยอิจฉาอิจฉายังมีสาวมาชอบอย่างนี้บ้างจังโอ้ยหล่อเหลือเกินพวกคุณเปิดไปอีกสักพักหนึ่งในที่สุดผมก็ได้นางเอกของเรื่องนะฮะ uraraka จัง
何？
เนื่องจากว่าเขาเป็นแค่ตัวแรนะคะแนนมันก็เลยกากอยู่นะครับผมเอามาใช้แทนตัวอื่นไม่ได้เมื่อกี้เอา todoroki มาใช้นะทันใดนั่นเองผมก็ได้ bakugou มาพระรองของเรื่อง
俺はもっと強くなってんぞ。
ตัวซึนตัวโวยวายประจำเรื่องนะฮะบอกเลยว่าในการ์ตูนเก่งยังไงใน Game ก็เก่งอย่างนั้นนะคะแนนแซงโบลี่ไปแล้วโทโดมันกากสุดก็เลยเอาออกไปนะเปิดต่อดีกว่า
A few moments later.
เปิดมาพักนึงก็ได้ bakugou อีกแล้วโอ้ยได้เยอะมากเลยดูสิทุกคน bakugou ผมมีสามตัวแล้วนะจนจะเป็นกองทัพ bakugou อยู่แล้วโบลี่เนี่ยออกจากทีมไม่ได้เลยเปิดต่อกันอีกสักพักหนึ่งดูซิว่าจะได้อะไรโอ้โหเปิดนานมากยังไม่เห็นผลอะไรเลยนะครับผมกูเปิดจนเหงือกแห้งหมดแล้วนิ้วแทบล็อกโอ้โหยังไม่ออกอีกเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปยังไม่มาอีกโอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมาเนี่ยโอ้ย เปิดไปเปิดมาปรากฏว่าตัวเต็มนะครับผมโอเคผมก็ต้องมาทำการเคลียร์ตัวโดยการจับตีบวกแม่งให้หมดเลยนี่ kaminari มาเป็นกองทัพกูเปิดให้หมดกูตีบวกให้หมดดูซิว่าจะได้ไหมนี่ถึงกระช็อก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กูแตก What the fuck แตกได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเอามา todoroki กูก็เอามาตีบวกลองดูซิว่าจะได้อะไรนี่ fail แดกไปทีนึงเหลืออะไรมาเนี่ยกูโอ้โห มาในที่สุดผมก็เอา kaminari มาตีโกดูซิจะได้ไหมมีอยู่สองตัววัดดวงกันไปเลยโอ้โห success กูตีติดได้ไงวะเนี่ยมาลอง uraraka มั่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวหายแตกไปอีกหนึ่งตัวแต่ kisishima แม่งเสือกติดแม่เอามาตีบวก diamond ซะเลยอ้าวแตกไปโอ้โหตีมาทำไมวะเนี่ยโอ้ยเหลืออะไรมั่งตอนนี้มี todoroki ใช้นี่เอามาใช้เทโบลี่ได้แล้วนะคะแนนเกินมามาเปิดต่อกูได้ bakugou อีกแล้วกูอยากได้ ddeku โอ้โหพระเอกมึงออกยากจังโอ้โหเปิดต่อกูก็ยังได้ bakugou bakugou มาสามตัวติดทุกคนคิดดู โอ้โหมันมารัวมากนะครับจริงๆก็ตัดต่อบ้างแหละนะแต่ว่ามันก็มาติดกันเลยนี่ตัวที่สี่มาแล้วโอ้โห bakugou กูมาเป็นกองทัพ ddeku กูไม่มาสักตัวนึงมันออกยากออกเย็นอย่างว่าพระเอกโอ้ตัวที่ห้าก็ยังมายังไม่หยุดมึงยังมาไม่หยุดโอ้โหมาเป็นกองทัพทุกคนดูกูมี bakugou เก้าตัวแล้วเปิดจนตัวเต็มมาตีบวกกันต่อนี่เอาเลสไลออตีบวกต่อไปนี่กูซ่าเอา bakugou มาตีนี่ดูซิว่าจะได้ไหมนี่ติดไหมเอาลองดูปรับโอ้โหติดโชคดีที่หายแต่ bakugou ใช้ดีมาใช้แล้วกูโอ้โหคะแนนมหาศาลนะไหนๆก็ไหนๆแล้วโบลี่ไม่ได้ใช้เอามาลองตีดิ bye bye โบลี่มึงแตกไปหายไปแล้วจากไอดีกูกูไม่มีโบลี่เหลือสักตัวหนึ่งอ่ะไหนๆก็เดินผ่านแล้วลองมาแวะดูอีเวนต์สักหน่อยนี่มันอีเวนต์โตเกียวกูกูยังไม่ทันรู้เลยมันคือตัวอะไรลองตีดูปั๊บเดียวมันล้มไปนอนกองกับพื้นโอ้โหไอชิบหายกากเหลือเกินแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนลองดูซิมันมีอะไรอ๋อมันจะ drop หน้ากากนี่นี่เองนะแต่ว่าเราไม่ได้แสดงว่าดวงกูกากนะโอเคข้ามไปช่างแม่งนะมาลองเปิดต่อดูกันนะครับผมได้ todoroki มากระจอกนะไม่ใช่แล้วนะครับเก็บไว้ตีบวกได้เปิดไปเปิดมาอยู่ๆก็เออเชีย ddeku มึงมาสักทีโอ้โหก็มึงจะมาได้
とっても優しい個性じゃないか。ワン・フォー・オールフルカウルひゃくパーセント。
ในที่สุดมึงก็มาสักทีโอ้โหไหนลองดูคะแนนสิเออก็ยังชั่วคะแนนดีกว่า bakugou นี่เอามาใส่เทเลย ddeku สองดาวกว่าจะได้ตัวนึงได้ยากได้เย็นแต่มาแล้วก็เอามาทดสอบพลังหน่อยละกันนี่ตี all for one ปัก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 โอ้โหคะแนนลดทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่เป็นไรมากดคลิกแล้วก็ rebirth เพิ่มคะแนนดูซิว่ามันจะตีแรงขึ้นจะแค่ไหนกดไปกดมาอือหือตีทีละ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ได้ก็ยังดีวะ
Hello, darkness, my old friend.
ที่สุดกูก็ล้มมึงได้สักทีใน All for One โอ้โห ก็จะตาย ตายยากตายเย็นจริงๆ ลืมบอกไปว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งลืมกดอัดนะครับผมได้ ddeku มาอีกหนึ่งตัว โอเค ต่อไปภารกิจของเราคือไปด่านต่อไปนั้นก็ต้องใช้หนึ่ง โอ ซี ในการเอามาเปิดประตู โอ้โห มันยากเสียนี่กะไรโคตรเยอะนะครับ กดได้ทีละหนึ่ง เอช พี ยังไม่ถึงเลย ได้น้อยมากๆนะครับผมต่อหนึ่งคลิก
A few minutes later.
ในที่สุดกูก็กดได้สักทีหนึ่ง โอ ซี น้องๆอาจจะเห็นว่าคลิปมันแปดนาทีแต่กูเล่นทีหนึ่งเป็นชั่วโมงก็จะได้หนึ่งคลิปให้ดูโอเคมากลับมาอีกด่านหนึ่งโอ้ my god นี่คือด่านโจโจ้ไงครับผมอู้นี่มันโจโจ้ภาคสามหรือภาคสี่สักอย่างหนึ่งไอ้ที่มันเป็นโจซึเกะน่ะบอกเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะน่าสนใจน่าดูอยากรู้จริงๆว่าสัตว์เลี้ยงมันจะเป็นตัวอะไรนะครับผมก่อนปิดคลิปมาตีบวกสักหน่อยไอ้พวกตัวเศษๆที่เหลือจับตีไม่หมดคิโลคิโลชิมิ kisishima อะไรสักอย่างโอ้ยชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ย kisishima เออ bakugou กูก็จับตีให้หมดนะ kaminari โอ้ยตีแม่งหมดเลยนะ uraraka ตีไปให้หมดมามาลองดูซิว่าจะได้ตัวอะไรเหลือบ้างตีไปตีติดตีไม่ติดตีแตกตีแหกตีกระจายโอ้กูพูดไปถูกแล้วเนี่ยมาตีโกดูซิ kaminari สี่ตัวมึงจะติดโกไหมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ป้าบเขาให้ได้โกมาหนึ่งตัวโอเค todoroki สามตัวลองตีดิอืมแตก todoroki หายไปจาก ไอ ดี กูเรียบร้อยมาลอง uraraka บ้างสามตัวดูซิอ่ะไม่ได้เหมือนกันนะหายไปสองตัวเลย kisishima ลองดูอีกหนึ่งทองสามตัวมาดิโอ้ได้ทองมาแล้วนะไหนๆก็ไหนๆจับแม่งตีบวกไปขึ้นเพชรอีกรอบหนึ่ง kisishima แล้วต้องมีความหวังนะที่สุดกูก็ได้ kisishima เพชรมาครอบครองถึงกระเสียหายกันเลยทีเดียวกูพากยาวไปไหมเนี่ยโอ้ยกูมาตี kaminari ต่ออีกตัวหนึ่งแหกไปสิรออะไรโอ้โหโลภมากลาภหายอ่ะไม่กล้าลอง bakugou กันเลยทีเดียวในที่สุดกูก็มีเพชรตัวที่สองลองจากอิจิโกะได้เป็น kisishima จาก My Hero Academia บอกเลยว่าโปรเจกต์นี้มันเล่นเพลินมากนะครับใช้เวลาเล่นเป็นชั่วโมงกว่าจะได้คลิปหนึ่งมาแปดนาทีอ่ะมาลองดูกันนะครับผมผมผ่าน My Hero Academia มาได้แล้วนะด่านต่อไปเป็นโจโจ้นะครับแล้วก็ด่านต่อไปเป็นจูจุสึไคเซนมามีอะไรฮันเตอร์ฮันเตอร์กับจูจูสึใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกก็ไม่รู้เนี่ยกูไม่รู้จักเลยนะไอ The Sun Zone หาเฮียวอะไรเนี่ยดูไปดูมานี่ยังไม่รู้เลย World of อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน เอ ซี City นะครับ Town of Dawn เรื่องอะไรใครรู้บอกทีผมรู้เรื่องสุดท้ายนะ Clover Kingdom น่าจะมาจากไอ้ Black Clover แน่นอนนะโรงเรียนเวทมนต์ไม่ใช่เวทมนต์สิน้ำมันแฮร์รี่พอตเตอร์สุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย